สวัสดีค่ะ ข่าวนอกสนามวันนี้นะคะ ก็ขอเกาะติดนะคะ ในเรื่องของการประกวดรางวัลของฟีฟ่านะคะ ก็รอบนี้นะคะจัดที่เมืองซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เป็นงานฟีฟ่าเบส สองพันยี่สิบสอง โดยจัดโดยสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาตินะคะ หรือว่าฟีฟ่านั่นเอง ปีนี้นะคะก็ไล่เรียงกันเลยกับนักเตะยอดเยี่ยมนะคะ ก็เป็นลิโอเนลเมสซี่นะคะ นี่ถือว่าเป็นครั้งที่สองนะคะ ในการคว้ารางวัลนี้ เขาเคยคว้ารางวัลนี้ตอนเมื่อประมาณปี สองพันสิบเก้า โดย โอเนลเมสซี่นะคะ กล่าวสั้นๆว่า มันช่างมหัศจรรย์ มันเป็นปีที่ดีมากสำหรับผม ถือเป็นเกียรติที่ผมได้มาอยู่ตรงนี้และคว้ารางวัลนี้ ผมบรรลุความฝันที่เฝ้ารอมาเป็นเวลานาน มีไม่กี่คนที่จะประสบความสำเร็จได้เช่นนี้ และผมโชคดีที่ทำได้ และยังมีรางวัลอื่นๆนะคะ ก็อย่างเช่น รางวัลพิเศษนะคะ มอบให้แด่เปเล่นะคะ ตำนานลูกหนังนะคะ ชาวบราซิเลียนนั่นเองค่ะ ส่วนนักเตะหญิงนะคะ ถูกคัดเลือกนะคะ เป็นอเลนเซีย พูเตยาสนะคะ บาร์เซโลนา สเปนนั่นเองค่ะ ต่อไปผู้จัดการทีมชาย ลีโอเนล สคาโลนีนะคะ ทีมชาติอาร์เจนตินา ส่วนผู้จัดการทีมหญิง ซารีนา เวียกแมนนะคะ อังกฤษค่ะ แฟนบอลยอดเยี่ยมนะคะ ก็จะเป็นแฟนบอลทีมชาติอาร์เจนตินา แฟร์เพลย์ค่ะ ลูก้า โลโซวิลี่นะคะ จอร์เจียค่ะ ผู้รักษาประตูชาย เอมิเลียโน มาร์ติเนสนะคะ แอสตันวิลล่า อาร์เจนตินาค่ะ ผู้รักษาประตูหญิง มารีอาร์ปส์นะคะ แมนยูไนเต็ด อังกฤษนี่ค่ะ และประตูยอดเยี่ยมจากฟีฟ่า ปุสกัสอวอร์ด มาชิน โอเลสกี้ นักฟุตบอลพิการจากโปแลนด์นั่นเองค่ะ จริงๆเนี่ยมันมีข่าวออกมาทุกคน คือมันมีประเด็นอยู่อย่างหนึ่ง คือคาริม เบนเซม่าเนี่ย เขาอยู่ในของเรอัลมาดริดเนาะ ราชันชุดขาว เขาเนี่ยเป็นเจ้าของรางวัลบัลลังก์ดอร์ปีล่าสุดนะ ซึ่งเขาอะโพสต์ อินสตาแกรมแบบปริศนา นั่นคือเขาโพสต์รูปชายคนหนึ่งแล้วก็พูดว่าโกหก ใช่เลย นายโกหก แล้วก็มีข้อความว่าฝันดี คือมันอะไปดันไปเหมือนเกี่ยวพันกับกระแสข่าวที่ดาวิส อาราบ้าเนี่ยโดนแฟนบอลเรอัลมาดริดโจมตี หลังจากที่มีการเลือกให้ลีโอเนลเมสซี่เนี่ย ได้นักเตะยอดเยี่ยมปี สองพันยี่สิบสอง เนาะ ซึ่ง แทนที่จะเป็นตัว อาราบ้านะคะ ที่แบบเพื่อนร่วมทีมว่าเออควรจะได้ รางวัลนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่จริงๆนะเขาก็ออกมาแก้ข่าวแล้ว ออกมาพูดแล้วนะคะว่าการเลือกโหวต ลีโอเนลเมสซี่เนี่ย คือมันไม่ได้มาจากเขาเป็นคนเดียว มันมาจากเพื่อนร่วมทีม หลายๆคนที่ลงความเห็นด้วยกันอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ ถือว่าชัดเจนแล้วนะว่ามันไม่ใช่แค่ความคิดเห็นของคนเดียวนะ มันเป็นความคิดเห็นของคนอื่นๆด้วย โปรดจงเข้าใจฉันด้วยนะ ไม่ใช่แค่ฉัน เราก็เชื่อค่ะว่าในทีมเนาะ มันก็ต้องมีการแบบคนนี้คิดว่าคนนี้ คนนี้ คนนี้ คนนี้อะไรเงี้ย ซึ่งแน่นอนมันมีการเป็นเอกฉันท์อยู่แล้วในการได้รับรางวัลนี้นะคะ ก็ยินดีกับการได้รับรางวัลของใครหลายคนนะคะ เชื่อว่ามันคงเป็นสิ่งที่ สร้างความภาคภูมิใจ สร้างความสุขให้กับผู้ที่ได้รับรางวัล ผู้ที่ถูกเลือกนะคะ แม่ เห็นแล้วก็ดีเนาะ มีการประกาศรางวัลด้วย เอาไว้นะคะ จะหยิบยกมาพูดถึงในเรื่องของ เอ่อ การประกาศรางวัลว่าเกิดขึ้นได้ยังไง เป็นมายังไงนะคะ สำหรับงาน ฟีฟ่า เบส ปี ต่างๆนะคะ อาจจะมีการเอามาพูดถึง ถือว่าเป็นข่าวที่ ดี ฟังแล้วใจฟู ฟังแล้ว โอ้ รู้สึกว่าดีเนาะ นักฟุตบอลนอกจากแบบเตะฟุตบอลแล้ว ทำลูกให้กับทีมแล้ว ก็ยังมีรางวัลดีๆ เอาไว้ให้เสริมใจฮีลใจนะคะ กับนักเตะ ยินดีด้วยกับทุกท่านนะคะ พูดถึงเนี่ย เปเล่เขาก็ถือเป็นราชาลูกหนังที่ หลายคนให้ความ นับถือในฝีมือการเล่นนะคะ อันนี้ไม่ต้องนับในเรื่องของการใช้ชีวิตครอบครัวหรือว่าชีวิต ภายนอกของเขานะ เอาแค่แบบเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอล การทำให้แบบตัวเขาโด่งดังได้จนเป็นที่ยอมรับ แบบแนวหน้าของโลก ซึ่งเชื่อว่าตัวเขาเองนะคะ ถึงจะจากแล้วแต่ละวันนี้ก็เป็นรางวัลที่ทำให้เขาเนี่ย ดีใจมากแน่ๆ นี่ค่ะ วันนี้ค่ะ จบเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและพูดคุย ขอบคุณค่ะ